โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์คลึงเน้นทีมเดียวครับพี่เจเลือกเกมเวลาเที่ยงคืนนะครับฟุตบอลลีกของนอร์เวย์ครับโบโดกริมทีมจ่าฝูงครับจะเปิดบ้านเจอกับออสรองบวยนะครับโบโดกริมเนี่ยสามสิบสามแต้มจากการชนะสิบเสมอสามแพ้สองแต่ว่าเกมล่าสุดถือว่าเสียฟอร์มนะครับบุกไปแพ้ซามเดฟยอดแบบพลิกล็อกมาหนึ่งต่อสองครับเคทเทนคนุเซนกุนซือนะครับมีผู้เล่นกันหลักอย่างยอแก้กุนเดอร์สันคุมเกมรับตรงกลางก็แพทริกเบิร์กกับอัลเบิร์ตกรอนเบิร์กนะครับแนวรุกนำโดยออกุสมิเคลเซนเฟลิกโซโวครับกองหน้าเป็นฮาคอบอีฟเยนกองหน้าตัวเก่งในขณะที่ออสสิบสี่แต้มอยู่รองบวยครับจากการชนะสามเสมอห้าแพ้ไปถึงเจ็ดเกมล่าสุดก็เสียฟอร์มนะครับแพ้คาบ้านให้กับฮามคามมา หนึ่งสอง ครับแคนเนตฮอกเคนกุนซือนะครับก็มีผู้เล่นการหลักอย่างฟิลิปยอร์แกนเซนกับมิเกลทราบิเซนคุมตรงกลางนะครับสามแนวรุกก็มีโทเบียสโซเวนเซนฟานิเอลทิเวลครับกองหน้าเป็นเอริกมิกสโคเกนนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยโบโดกริมเอาชนะไปกลับด้วยสกอร์ สองศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมโบโดกริมเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆโบโดกริมนัดที่แล้วแพ้มาถือว่าเสียหายครับส่วนออสฟอร์มแย่นะครับแพ้มาสองเกมติดดูแล้วแม่โบโดกริมได้กลับมาเล่นในบ้านด้วยเกมแบบนี้แรงกระตุ้นมาจากความแพ้แพ้นัดที่แล้วแน่ครับประตูแรกมาไวไหลแน่โบโดกริมจะเปิดบ้านชนะขาดอย่างน้อยสองประตูเป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์โบโดกริมเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย